ขุดอีกอดีตพระลูกวัดและคนขับรถ คนสนิทอดีตพระคม ช่วยกันขนเงินทองคำทำบุญไปซุกซ่อนในกุฏิแท้งน้ำและฝังไว้ใต้พื้นดิน เจอเงินสดและทองคำอีกอื้อ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ พฤติการในการกระทำความผิดสืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจได้จับกุมนายคม หรือพระอาจารย์คม อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี พร้อมกับพวกที่ได้ก่อเหตุยักยอกเงินบริจาควัดป่า มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เป็นเหตุสะเทือนวงการสงฆ์เป็นอย่างมาก ท่ามกลางความเลื่อมใสและความศรัทธาของญาติโยม ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมทำบุญกับวัดมาโดยตลอด ภายหลังการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้ทำการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม จนทราบข้อมูลสำคัญจากนายวุฒิมา หนึ่งในผู้ต้องหาคดียักยอกเงินวัด ให้การว่าตนได้นำเงินของวัดจำนวน เก้า ล้านบาท ไปซื้อทองคำตามคำสั่งของนายคม มาเก็บรักษาไว้ในตู้เซฟภายในกุฏิของนายวุฒิมา ต่อมาวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกหก เวลาประมาณ เก้านาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินวัดป่าธรรมคีรี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบภายในกุฏิของนายวุฒิมา พบว่าทองคำตามที่นายวุฒิมาให้การไว้ข้างต้นได้หายไป จนกระทั่งทราบว่ามีขบวนการช่วยเหลืออดีตพระอาจารย์คม เป็นพระสงฆ์จำนวนห้ารูป และนายบุญศักดิ์คนขับรถของวัดช่วยกันขนย้ายทองคำแท่งและทรัพย์สินต่างๆ ใส่รถตู้ก่อนจะนำทรัพย์สินไปซุกซ่อนที่ภายนอกวัด เมื่อทราบข้อมูลดังกล่าว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางแผนให้กลุ่มผู้ช่วยเหลืออดีตพระอาจารย์คม นำเอาทองคำและทรัพย์สินกลับมาในวัดอีกครั้ง ก่อนจะทำการตรวจยึดทรัพย์สินต่างๆ ไว้เป็นของกลาง รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท จากการสืบสวนทราบว่าก่อนที่นายคม นายวุฒิมา และน้องสาวนายคม จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุม ปรากฏว่านายคม และนายวุฒิมาได้สั่งการให้กระบวนการนี้ขนย้ายทรัพย์สินออกไปจากกุฏิของตนให้หมด ไปซุกซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆภายในวัด ต่อมาหลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมและถูกควบคุมอยู่ นายคมได้ออกอุบาย ขอยืมโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่าขอติดต่อญาติให้นำยารักษาโรคประจำตัวของน้องสาวมาให้ แต่นายคมได้แอบใช้โทรศัพท์มาสั่งให้กลุ่มขบวนการนี้ช่วยกันทำการขนย้ายเงินสดและทองคำให้ขนย้ายออกไปข้างนอกวัดให้หมด ซึ่งมีทรัพย์สินบางส่วนที่ไม่สามารถขนย้ายได้ทัน จึงได้นำไปขุดฝังเอาไว้ที่ภูเขาด้านหลังวัด จากข้อมูลข้างต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับเข้าทำการจับกุมผู้ต้องหาที่ หนึ่งถึงหก คือ หนึ่ง นายบุญส่งหรืออดีตพระบุญส่ง สอง นายบุญเหลือหรืออดีตพระบุญเหลือ สาม นายธนกฤษหรืออดีตพระธนกฤษ สี่ นายบัณฑิตหรืออดีตพระบัณฑิต ห้า นายณัฐพัฒน์หรืออดีตพระณัฐพัฒน์ หก นายบุญศักดิ์ผู้ต้องหา และของกลางตรวจยึดในคดี หนึ่ง เงินสดรวม เจ็ดสิบหกล้านสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม บาท สอง ทองคำรูปพรรณ เก้าร้อยยี่สิบ รายการ น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย บาท มูลค่าประมาณ สองล้านแปดแสน บาท ทองคำแท่ง สี่สิบหก รายการ น้ำหนักประมาณ ห้าร้อย บาท มูลค่าประมาณ สิบหก ล้านบาท ทองคำแผ่น ห้าร้อยสี่สิบ รายการ น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย บาท มูลค่าประมาณ สามล้านสองแสน บาท รวมมูลค่าประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท สาม สมุดบัญชีจำนวน สามสิบ เล่ม สี่ หนังสือเดินทางจำนวน สาม เล่ม ห้า รถตู้จำนวน หนึ่ง คัน หก โทรศัพท์มือถือจำนวน สิบเอ็ด เครื่อง ส่วนทางด้านของลูกศิษย์วัดป่าบ้านตาดประสานเสียง ยันพระอาจารย์คมไม่ใช่ศิษย์หลวงตามหาบัว และไม่เคยบวชที่วัดแห่งนี้ แต่อาจจะอ้างเป็นศิษย์เพราะคงเลื่อมใสศรัทธา ส่วนยักยอกเงินวัดให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนึ่งในลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเล่าว่า ตนอยู่กับหลวงตามหาบัวก่อนจะละสังขารประมาณ ยี่สิบ ปี พระอาจารย์คมไม่ได้บวชที่วัดนี้ และไม่เคยมาจำพรรษาที่นี่ ไม่รู้ว่าบวชที่ไหน เคยเห็นพระอาจารย์คมตอนเป็นฆราวาสแต่งชุดนักศึกษามากราบแม่จันดี น้องสาวหลวงตาหนึ่งครั้งเพราะคงเลื่อมใสศรัทธาและมาศึกษาธรรมแค่นั้น แต่ก็ไม่ได้รับรองว่าเป็นลูกศิษย์อาจจะมาแวะเวียนมาเยี่ยมเท่านั้น ใครก็สามารถอ้างตัวเป็นลูกศิษย์หลวงตาได้ อย่างผมก็เป็นลูกศิษย์เพราะหลวงตามีบุญบารมี ส่วนเรื่องของพระอาจารย์คมยักยอกเงินวัด ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง จัดการไป มันเป็นเรื่องของตัวบุคคล ไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ เพราะศาสนาพุทธอยู่ที่ใจ ศาสนาพุทธบริสุทธิ์ตลอด หลวงตาหรือลูกศิษย์ของหลวงตาก็ไม่เคยไปเกี่ยวข้องวัดที่นั่นเลย และนอกจากนี้อดีตผู้ใหญ่บ้านก็มีการแฉวีรกรรมในอดีตของพระคม เคยยักยอกเงินวัดป่าเข้าบัญชีตัวเอง และยังมีปัญหาฟ้องร้องกับทางวัดก่อนหนีหายไป อดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี แฉอดีตพระคม เคยมาบวชอยู่ที่วัดป่าพระธาตุเขาน้อย อำเภอบ้านคา ก่อนสร้างวีรกรรม ยักยอกเงินวัดเข้าบัญชีตัวเอง และยังมีปัญหาฟ้องร้องกันกับทางวัดก่อนหนีหายไป โดยอดีตผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าได้จำปีที่อดีตพระคมมาบวชไม่ได้แต่น่าจะประมาณสิบปีที่แล้วตอนนั้นทราบว่าอยู่ทางเพชรบุรีที่ฟังมาจากพระผู้ใหญ่รู้ว่าไปขอบวชทางพระผู้ใหญ่ไม่ยอมบวชให้เลยไม่รู้ว่าเป็นมาอย่างไรแล้วก็มาหาอาจารย์ที่วัดนี้ท่านเลยบวชให้หลังจากบวชแล้วตอนแรกก็มองว่าดีเรื่องการเทศดีเมื่อก่อนหลวงปู่มาอยู่ญาติโยมก็มาฟังหลวงปู่แต่พออดีตพระคมมาแล้วญาติโยมหันมาฟังเขาหมดเลยเหมือนเทศแล้วเคลิ้มไปกับเขาด้วย ส่วนพฤติกรรมไม่ได้คลุกคลีเท่าไหร่นักถ้าคนมาไม่รู้จักก็เหมือนเป็นเจ้าอาวาสวัดนอกจากนี้ยังเคยมีการจัดผ้าป่าอดีตพระคมก็ไปแอบเปิดบัญชีทำเองหมดเลยพระอาจารย์เจ้าอาวาสไม่ต้องยุ่งให้อยู่เฉยๆส่วนเงินตอนนั้นตนเองไม่ได้เป็นกรรมการวัดแต่ทางกรรมการวัดแจ้งว่าเงินไม่ได้เข้าบัญชีวัดเลยตอนหลังจึงมีเรื่องฟ้องร้องกันอดีตพระคมก็ฟ้องร้องวัดและฟ้องกรรมการด้วยหาว่าดูหมิ่นเรื่องเงินทางกรรมการบอกว่าเงินนี้ตามหลักจะต้องเข้าบัญชีวัดแต่ไปเข้าบัญชีตัวเองจึงมีการฟ้องร้องกันสรุปว่าทางวัดชนะเพราะตามหลักก็ต้องเป็นเงินบัญชีของวัด ส่วนการมาบวชอยู่ที่วัดน่าจะไม่เกิน สามถึงสี่ ปีช่วงกำลังฟ้องร้องกันทางชาวบ้านก็ไม่อยากให้อยู่วัดตอนแรกอดีตพระคมไปสร้างกุฏิอยู่ด้านบนเขาส่วนตัวไม่รู้ไปอยู่ไหนหลังจากขนของแล้วหายไปเลย อดีตพระคมอาจจะมีอะไรในตัวที่ทำให้คนฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วเกิดหลงไหลเชื่อมาทำบุญกันเยอะซึ่งเกิดจากความศรัทธาของคนเสียเท่าไหร่ก็ยอมส่วนที่นี่รู้กันหมดแล้วว่าเป็นยังไงสามารถสอบถามเจ้าคณะจังหวัดได้เพราะมีประวัติในการบวชอยู่อดีตผู้ใหญ่บ้านกล่าว สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ